ไปไหนกันคะเนี่ย เอ้า ไปไหนกันคะ
ไปดูน้ำค่ะ
อ้าวเบาๆไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวล้ม กายเดินดีๆลูกเดินได้ไหม เดินห่างกันหน่อยเดี๋ยวล้มไป
ไป
พี่ดวง กายไม่ต้องรีบ
ไม่รีบแล้ว
ดูน้ำกันนะคะหลังบ้าน นี่เตรียมเรือไว้แล้วพร้อมค่ะ โยกไม่ต้องลงไปนะดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเผื่อมีงูมีอะไรมา ไอ้ยพี่เฉยมาด้วยเหรอพี่เฉยมาสิ โยกไม่ลงไปนะ ตอนนี้หญ้ามันขึ้นมาถึงนี่เลยเหรอ น้ำอ่ะ
กายไม่โยนดูกายโยน
ดวง ไม่โยนไม่โยนลูก มันมีอะไรอยู่ที่หินเดี๋ยวมันมี สัตว์อะไรอยู่ที่หินเดี๋ยวมันกัดมือค่ะ หยกไม่ลงไป ตอนนี้เราต้องเดินทางยังไงคะ
ต้องทางโดยสวัสดิภาพค่ะ เราต้องลงไป
กายไม่ลงไปไม่ลงไป
ใกล้ๆจริงเดียว
นั่งข้างบนปูนเนี่ยนั่งข้างบนปูนอย่างนั้นแหละ แค่นั้นแหละลูก
แบบนี้ได้ไหม
ตอนนี้เวลากี่โมงคะเนี่ย
ไม่รู้ค่ะไม่มีนาฬิกา
<laughs> ไม่รู้ค่ะไม่ก็เริ่มเย็นแล้วล่ะค่ะป้าก็ลืมนาฬิกามา
หนูเห็นนางฟ้าไม่อยู่ในน้ำอ่ะ
นางฟ้าอ๋อตอนนี้วันที่เท่าไหร่นะคะพี่หยก19
วันพุธ
ใช่วันพุธที่19ตุลาเวลาช่วงเย็นๆประมาณสัก 5:30 ได้นะคะ 5 โมงเกือบ6 โมงค่ะ
ตุก
วันนี้ขึ้นประมาณนี้เนาะอยู่ขอบเกือบจะถึงปูนแล้ว
ไม่ไปโยนน้ำตูดเปียกเลย
หนูหยกไม่ต้องลงไปเผื่อมีปิงค่ะลูก
อะไรจากปิงไหม
เผื่อมีปิงมีสัตว์เลื้อยคลานมันอันตราย
วันนี้เธอจะให้น้องเดิน
อ้าวมีจดหมายป้าด้วยเหรอ
เนี่ย
น้องใส่ดีๆ ใส่ดีๆนั่งลงไป นั่งใส่เลยครับ
จะให้ผู้เชี่ยวชาญก็คือ ผู้เชี่ยวชาญของเราก็คือ
คุณกาย
ไม่ใช่คุณด้วน
เรื่องอะไรโดดน้ำ
เรื่องโดนน้ำมานี่น้อง
อ้าว
นี่
พี่กายใส่ดีๆลูก
อาสการคือคน
นั่งรอแม่ แม่ไปรับพ่อปาน
โอ้ยเธอ
อ่ะร้องเพลงสิ
ว้าวโอ้ยเธอได้ไป อ้า วัวค่ะ
กายใส่ดีๆผิดด้าน
โอ้ยน้ำมา
นั่งดีๆสิลูก ใส่ดีๆกายใส่ก่อน
ตัดอ้อย ตัดอ้อยตัดอ้อย
โอเคค่อยๆใส่ลูก
ใส่อ้อย
หยกไม่ไปนะคะ โอเคแค่นี้ก่อน น้อง
กินแมวก็ไป
เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่นะคะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย
ไม่ลง